ในคลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้เรียนเรื่องน้ำหนักหรือแรงโน้มถ่วงไปแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้เราก็จะมาเรียนแรงถัดไปก็คือแรงปฏิกิริยาตั้งฉาก น้องๆสามารถสั่งซื้อเอกสารประกอบการเรียนได้ที่ Line yuzututor นะครับ หรือจะติดต่อมาที่เบอร์โทรข้างล่างก็ได้นะครับ แรงถัดมาที่เราจะเรียนกันก็มีชื่อว่าแรงปฏิกิริยาตั้งฉาก แรงปฏิกิริยาตั้งฉากคืออะไร เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจผ่านตัวอย่างข้างล่างตรงนี้ สมมุติว่าตรงนี้เนี่ยมีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่งแล้วข้างบนโต๊ะก็มีมวล 3 กิโลกรัมวางอยู่นะครับ แน่นอนเนี่ยเจ้ามวล 3 กิโลกรัมเนี่ยก็จะต้องมีน้ำหนักทิศไหนนะ ทิศลงแบบนี้ถูกไหมแล้วน้ำหนักมีขนาดเท่าไหร่ครับ ก็ m คูณกับ g เนาะ m คือ 3 g คือ 10 คูณออกมาก็ได้ 30 นิวตันนั่นเอง ต่อมาพี่มีคำถาม เอ๊ะ เจ้ากล่องใบเนี้ยถูกแรงดึงลงแบบนี้เนี่ย แล้วทำไมกล่องถึงไม่ร่วงทะลุโต๊ะลงไปครับ คำตอบก็คือ เพราะว่ามันมีแรงที่พื้นโต๊ะเนี่ยดันกล่องขึ้นมานะ อย่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีแรงที่พื้นโต๊ะข้างล่างเนี่ยดันกล่องขึ้นมาแบบนี้ นะ เอ๊ะแล้วแรงที่พื้นโต๊ะเนี่ยมันดันกล่องขึ้นมาคำถามคือมันกระทำตรงไหนบนกล่องครับ คำตอบคือมันกระทำที่ พื้นล่างของกล่องตรงนี้ถูกไหม เนี่ยผิวล่างตรงนี้นะ ซึ่งไอ้ผิวล่างตรงนี้มันก็คือผิวที่กล่องมันสัมผัสกับพื้นนั่นเองเนาะ สังเกตนิดนึงนะครับไอ้เจ้าแรงที่โต๊ะมันดันกล่องขึ้นเนี่ยนะสังเกตนะมันตั้งฉากกับผิวสัมผัสนะครับ ในวิชาฟิสิกส์เนี่ยเราจะเรียกแรงที่กระทำที่ผิวสัมผัสเนี่ยที่มีทิศตั้งฉากกับผิวสัมผัสว่า แรงปฏิกิริยาตั้งฉาก แรงปฏิกิริยาตั้งฉากภาษาอังกฤษใช้คำว่า normal force สัญลักษณ์ที่ใช้เป็นตัวย่อคือตัว N N นี่ก็มาจากตัว N ของ normal นั่นเอง ไอ้เจ้าคำว่า normal เนี่ยนะก็แปลว่าตั้งฉากนะครับไม่ได้แปลว่าปกตินะในกรณีนี้ก็คือ normal force ก็คือแรงที่มันตั้งฉากนั่นเองนะ ดังนั้นแรงที่โต๊ะดันกล่องขึ้นในกรณีนี้นะครับก็จะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว N นะอย่างในข้อนี้กล่องมันวางอยู่นิ่งๆเนี่ยมันหยุดนิ่งดังนั้นเนี่ยขนาดของแรงขึ้นต้องเท่ากับขนาดของแรงลงดังนั้นในกรณีของข้อนี้เนี่ย N ตรงนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับ30 นิวตันนะ โอเคนะครับ ทีนี้พี่จะพูดภาพรวมให้ฟังนิดนึงนะว่า แรงที่กระทำตรงผิวสัมผัสเนี่ยที่เราจะเรียนกันเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2แรงนะครับแรงแรกที่เราเรียนกันก็คือแรงนี้แหละแรงปฏิกิริยาตั้งฉาก ส่วนอีกแรงหนึ่งที่เราจะเรียนกันในอนาคตก็คือแรงเสียดทาน เจ้าแรงปฏิกิริยาตั้งฉากเนี่ยมันจะมีทิศตั้งฉากกับผิวสัมผัสส่วนแรงเสียดทานเนี่ยมันจะมีทิศขนานกับผิวสัมผัส นะ ก็ยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะว่าข้อนี้สมมุติว่ามีแรงเสียดทานนะแรงเสียดทานเนี่ยจะมีทิศขนานกับผิวสัมผัสเห็นไหมเนี่ยผิวสัมผัสอยู่ตรงนี้แรงเสียดทานเนี่ยขนานเลยนะ แต่ว่าในโจทย์ข้อนี้นะครับมัน ไม่มีแรงเสียดทานเกิดขึ้นนะ อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆว่าถ้ามีแรงเสียดทานแรงเสียดทานจะมีทิศขนานกับผิวสัมผัส นะในคลิปนี้เราก็จะมาเน้นเรื่องแรงปฏิกิริยาตั้งฉากนะครับเรียนแรงนี้ก่อนพอจบแรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปขึ้นแรงเสียดทานต่อนะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนแรง N วิธีก็ง่ายๆนะครับมีอยู่2ข้อก็คือแรง N เนี่ยมีทิศตั้งฉากกับผิวสัมผัส และโดยส่วนมากเนี่ยแรง N จะมีทิศพุ่งเข้าหาวัตถุที่เราสนใจ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์นะตรงนี้มีกล่องสีเขียวแล้วก็มีพื้นอยู่ถูกไหมนะเดี๋ยวพี่จะให้น้องเนี่ยฝึกเขียนแรง N ที่กระทำต่อกล่องสีเขียว แรง N ที่กระทำต่อกล่องสีเขียวมีทิศทางไหนครับก็มีทิศ ตั้งฉากกับผิวสัมผัสผิวสัมผัสอยู่ไหนเนี่ยผิวสัมผัสอยู่ตรงนี้เนี่ยมีทิศตั้งฉากกับผิวสัมผัสพุ่งเข้าหาวัตถุที่เราสนใจเนี่ยพุ่งขึ้นแบบนี้เลยนี่คือแรง N ที่กระทำต่อกล่องสีเขียว นะถ้าเขียนภาพแยกให้ดูชัดเจนนะเนี่ยเขียนภาพแยกให้ดูนะกล่องสีเขียวแยกออกมากับกล่องกับพื้นข้างล่างแบบนี้นะครับแรง N ที่กระทำต่อกล่องสีเขียวเนี่ยจะกระทำที่ตรง ด้านล่างตรงนี้ และยังพบอีกว่าก็มีแรงที่เจ้ากล่องอันเนี้ยมันดันพื้นกลับลงมาด้วย เจ้าแรงสองแรงเนี่ยเป็นแรง action กับ reaction ซึ่งกันและกันคือมีขนาดเท่ากันแต่มีทิศทางตรงกันข้ามกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าแรงที่พื้นดันกล่องขึ้นมีขนาดเท่ากับ20นิวตัน ซึ่งก็คือไอ้แรงนี้เนาะ20นิวตัน นะเจ้าแรงที่กล่องเนี่ยมันดันพื้นกลับลงมาก็จะมีขนาดเท่ากับ20นิวตันเท่ากันนะเพียงแต่มันทิศทางตรงกันข้ามกัน ตัวอย่างโจทย์ข้อถัดไปโจทย์ข้อนี้เนี่ยมีกล่องสีเขียววางอยู่บนพื้นเอียง โจทย์อยากให้เราเขียนแรง N ที่กระทำต่อกล่องสีเขียว เอาทำยังไงดีครับก็ขั้นตอนแรกก็ดูซิว่าผิวสัมผัสระหว่างกล่องกับพื้นเอียงมันคือตรงไหนมันก็คือตรงนี้ถูกไหม แรง N มีทิศตั้งฉากกับผิวสัมผัสพุ่งเข้าหาวัตถุที่เราสนใจ นะแรง N ก็มีทิศทางมาทางนี้นั่นเองนะ ถ้าจะเขียนภาพให้ดูชัดเจนพี่ก็แยกกล่องกับพื้นเอียงออกมา แรง N ที่เราเขียนแบบนี้จริงๆแล้วมันกระทำตรงไหนบนกล่องสีเขียวนะนี่กระทำที่ผิวสัมผัสคือข้างล่างตรงนี้นั่นเองนะครับ และในขณะเวลาเดียวกันก็จะมีแรงที่กล่องสีเขียวดันพื้นเอียงกลับมาด้วย นะทิศเฉียงลงแบบนี้ขนาดเท่ากันเลยทิศทางตรงกันข้ามเป็น action กับ reaction โอเคตัวอย่างถัดไปตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าออกแรง F ผลักกล่องสีเขียวเนี่ยให้ติดกับกำแพง อยากให้เราเขียนแรง N ที่กระทำต่อกล่องสีเขียว ก็มาดูเอาตรงนี้มีผิวสัมผัสตรงไหนบ้างมีผิวข้างล่างตรงนี้ถูกไหม นะ แรง N ที่กระทำต่อผิวสัมผัสอันนี้ก็มีทิศตั้งฉากกับผิวสัมผัสพุ่งเข้าหาวัตถุที่เราสนใจ ก็คือตรงนี้ชื่อ N1 แล้วกันนะครับแล้วนอกจากผิวสัมผัสตรงนี้และก็ยังมีผิวสัมผัสตรงนี้ด้วย นะผิวสัมผัสตรงนี้แรง N ที่ไหนนะก็นี่ไงตั้งฉากกับผิวสัมผัสพุ่งเข้าหาวัตถุที่เราสนใจ ตรงนี้ชื่อ N2 แล้วกันนะครับ ถ้าเขียนภาพให้ดูชัดเจนก็แยกมันออกมาให้หมดเลยนี่กล่องพื้นล่างอันนี้พื้นข้างล่างแล้วนี่คือทางขวานี่คือกำแพง แรง N ที่กระทำต่อกล่องสีเขียวก็จะมีแรง N1 ตรงนี้กระทำข้างล่าง มีแรง N2 เนี่ยกระทำที่ผิวตรงนี้ก็คือตรงนี้นั่นเองนะ แล้วถ้าเรามาดูที่พื้นนะแรงที่กล่องมันดันพื้นลงทิศไหนครับ ก็ต้องทิศนี้นะ ไอ้นี่ก็ขนาด N1 เท่ากับตรงนี้ถูกไหมแล้วก็มี N2 เนี่ยกระทำตรงกำแพงตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยทิศตรงข้ามกับเจ้าอันนี้นะครับ ส่วนขนาดก็ N2 เท่ากัน ตัวอย่างถัดไปตรงนี้มีกล่องอยู่2ใบสีเขียวกับสีชมพูและตรงนี้ก็คือพื้นเนาะโจทย์บอกว่าเขาออกแรง F เนี่ยผลักกล่อง2ใบที่วางอยู่ติดกันเนี่ย พบว่ากล่องทั้ง2ใบเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ไปทางขวาอยากให้เราเขียนแรง N ที่กระทำต่อกล่องสีเขียว แรง N ที่กระทำต่อกล่องสีเขียวมีทิศทางไหน ก็มาดูนะครับก็ตรงนี้มีผิวสัมผัสตรงไหนบ้างล่ะนะมีผิวล่างสัมผัสตรงนี้ผิวสัมผัสข้างล่างตรงนี้แรง N ที่กระทำต่อกล่องสีเขียว ก็จะมีทิศตั้งฉากกับผิวสัมผัสพุ่งเข้าหาวัตถุที่เราสนใจไอ้นี่ชื่อ N1 นะแล้วตรงนี้ก็ยังมีผิวสัมผัสอีกอันนึงแรง N ก็เป็นไงตั้งฉากกับผิวสัมผัสพุ่งเข้าหาวัตถุที่เราสนใจคือ N2 นั่นเอง ต่อมาเดี๋ยวแยกภาพให้ดูนะครับแยกกล่องออกมา อันนี้กล่องเขียวกล่องชมพูแล้วก็พื้นเนาะแรง N1 ทำตรงไหนบนกล่องสีเขียวครับก็ตรงนี้เนี่ยข้างล่างตรงนี้ N1 แล้วก็มี N2 ก็ทำตรงนี้ นะณขณะเวลาเดียวกันนะครับก็มีแรงที่เจ้ากล่องสีเขียวเนี่ยมันดันพื้นข้างล่างกลับมานะก็เนี่ยทิศลงแบบนี้ขนาดเท่ากับ N1 แล้วก็มีแรงที่กล่องสีเขียวมันดันกล่องสีชมพูกลับไปทางขวาแบบนี้ขนาดเท่ากับ N2 นะก็ไม่ค่อยยากนะครับ ต่อมามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อถัดไป ตรงนี้เนี่ยโจทย์บอกว่ามีกล่องใบหนึ่งทากาวเอาไว้นะครับแล้วก็ติดกับกำแพงนะครับพบว่ากล่องเนี่ยสามารถอยู่นิ่งๆได้นี่เนี่ยตรงนี้มีกล่องอยู่ใบหนึ่งแล้วก็ตรงนี้มีกำแพงถูกไหมตรงนี้เนี่ยตรงผิวตรงนี้เขาทากาวเอาไว้นะแล้วก็แปะมันเอาไว้แล้วก็พบว่าเนี่ยมันสามารถอยู่นิ่งๆแบบนี้ได้ ต่อมาเขาบอกว่าเขาออกแรง10นิวตันดึงกล่องมาทางด้านซ้าย นี่ดึงมาทางด้านนี้10 นิวตันพบว่ากล่องเนี่ยยังอยู่นิ่งๆอยู่ อยากให้เราเขียนแรง N ที่กระทำต่อกล่องสีเขียวสิมีทิศทางไหน น้องก็บอกว่าเฮ้ยง่ายมากเลยพี่ก็ผิวสัมผัสอยู่ตรงนี้ถูกไหมแรง N มีทิศตั้งฉากกับผิวสัมผัสพุ่งเข้าหาวัตถุที่เราสนใจแบบนี้ สำหรับข้อนี้นะครับผิด เอาแล้วทำไมถึงผิดล่ะ ก็นี่เดี๋ยวเขียนแรงกระทำต่อกล่องให้ดูชัดเจนนะตรงนี้เนี่ยมีแรง10 นิวตันมาทางด้านซ้ายแล้วก็มีแรงถ้าน้องบอกว่ามีแรง N เนี่ยดันมาทางด้านซ้ายแบบนี้ด้วย นะอันนี้คือแรงทั้งหมดที่กระทำในแนวแกน x นะทีนี้เนี่ยโจทย์บอกว่าณตอนนี้เนี่ยกล่องอยู่ในสภาวะหยุดนิ่ง กล่องอยู่ในสภาวะหยุดนิ่งแปลว่าแรงลัพธ์ในแนวแกน x ต้องมีค่าเท่าไหร่ครับ ต้องมีค่าเป็น0แต่ทีนี้เนี่ยถ้าแรง10กับแรง N มันมาทางด้านซ้ายแบบนี้แรงลัพธ์มันจะหักล้างกันแล้วเป็น0ได้ไหม คำตอบคือไม่ได้นั่นเองนะครับนะถ้าแรง N ไปทางด้านซ้ายกล่องจะหยุดนิ่งไม่ได้นะดังนั้นในข้อนี้เนี่ยนะแรง N เนี่ยมันจะต้องมีทิศมาทางด้านขวาแบบนี้ แล้วก็จะมีขนาดเท่ากับ10 นิวตัน นะที่มันมาทางด้านขวาเพราะว่าในกรณีนี้เนี่ยกำแพงเนี่ยออกแรงดึงกล่องสีเขียวเนี่ยเข้าหาตัวมันเพื่อให้มันหยุดนิ่งได้นั่นเอง นะอันนี้จะยากนิดนึงนะครับ ดังนั้นข้อนี้แรง N ไม่ได้มาทางซ้ายแต่แรง N มาทางขวาแบบนี้นะ อ้าวต่อมาถ้าเราจะมาดูแรง N ที่เจ้ากล่องใบนี้มันกระทำต่อกำแพงล่ะมีทิศทางไหนนะก็ไม่ยากนะครับมีทิศตรงกันข้ามกับแรง N ตัวนี้แล้วก็ต้องมีขนาดเท่ากันก็คือ10 นิวตันนั่นเอง ดังนั้นแรง N เนี่ยคือโดยส่วนมากแล้วเนี่ย 99% เลยนะมันจะมีทิศ ตั้งฉากกับผิวสัมผัสแล้วพุ่งเข้าหาวัตถุที่เราสนใจแต่ก็ไม่ใช่ทุกข้อถ้าอยากจะรู้ทิศทางของมันจริงๆแล้วเนี่ยก็จะต้องมาพิจารณาตรงผิวสัมผัสตัวเนี้ยว่าแรง N เนี่ยมันทำหน้าที่ดึงหรือว่ามันทำหน้าที่ดันวัตถุที่เราสนใจนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเนี่ยยังหมายถึงว่าถ้าใครดูตัวอย่างสุดท้ายแล้วรู้สึกงงๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะเพราะว่า โดยส่วนมากแล้วเนี่ยแรง N จะมีทิศพุ่งเข้าหาวัตถุที่เราสนใจกรณีแบบนี้เนี่ยมีน้อยมากนะครับที่จะออกสอบ ตัวอย่างโจทย์ข้อถัดไปโจทย์ข้อนี้บอกว่ามีวัตถุมวล4กิโลกรัมวางอยู่บนพื้นลื่น เนี่ยวัตถุสีชมพูเนี่ยมวล4กิโลกรัมวางอยู่บนพื้นลื่นนะครับวัตถุก้อนนี้ถูกแรงกระทำดังรูปก็มีแรง20นิวตันและก็แรง8นิวตันกระทำกับมันอยู่เนาะโจทย์อยากรู้ว่าความเร่งของวัตถุเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่และอยากจะให้เราคำนวณหาแรงปฏิกิริยาตั้งฉากที่กระทำต่อวัตถุก้อนนี้ โอเคก็ก่อนที่จะดูเฉลยนะครับพี่ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยกดหยุดวิดีโอแล้วลองฝึกทำด้วยตัวเองก่อนสักหนึ่งรอบนะ โอเคเฉลยเลยนะก็มาดู keyword คำว่าพื้นลื่นนะโจทย์บอกว่าวัตถุวางอยู่บนพื้นลื่นคำว่าพื้นลื่นเนี่ยแปลว่าเราไม่คิดผลของแรงเสียดทานก็คือไม่มีแรงเสียดทานเกิดขึ้นระหว่างกล่องกับพื้นนะ keyword นี้จำไว้ดีๆนะครับก็เจอบ่อย โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาคำนวณหาความเร่งเนาะจะคำนวณหาความเร่งได้เนี่ยเราจะต้องตั้งสมการตามกฎของนิวตันก็คือซิกมา F เท่ากับ ma แต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปตั้งสมการเนี่ยขั้นตอนที่สำคัญก็คือเราต้องมาดูก่อนว่าเรากำลังสนใจการเคลื่อนที่ของวัตถุชิ้นไหนนะครับยกตัวอย่างโจทย์ข้อนี้เรากำลังสนใจการเคลื่อนที่ของวัตถุมวล4กิโลกรัมนะดังนั้นเนี่ยเราจะกำหนดให้วัตถุมวล4กิโลกรัมเนี่ยเป็นระบบของเรา เพื่อความชัดเจนพี่ก็ตีกรอบระบบของเราเอาไว้เลยกรอบสีแดงอันนี้นะ ขั้นตอนถัดมาเราจะเขียนแรงภายนอกทั้งหมดที่กระทำต่อระบบ แรงภายนอกคืออะไรแรงภายนอกก็คือแรงที่กระทำอยู่ข้างนอกกรอบสีแดง ตอนนี้เนี่ยเราเขียนแรงอะไรเป็นแล้วบ้างล่ะมีแรงน้ำหนักกับมีแรงปฏิกิริยาตั้งฉากถูกไหมน้ำหนักเป็นแรงภายนอกหรือเป็นแรงภายในครับน้ำหนักเนี่ยเป็นแรงภายนอกนะเพราะว่าโลกเนี่ยมันอยู่ข้างนอกกรอบสีแดงโลกมันดูดวัตถุเนี่ยโลกมันอยู่ข้างนอกกรอบนะน้ำหนักเลยเป็นแรงภายนอกนะครับดังนั้นก็เขียนแรงน้ำหนักก่อนน้ำหนักมีทิศไหนมีทิศลงขนาดเท่ากับ mg m คือ4 g คือ10คูณออกมาได้40นิวตัน แรงภายนอกถัดมาก็จะมีแรงปฏิกิริยาตั้งฉากที่พื้นดันมันขึ้นมานะครับแรง N แบบนี้แรง N เนี่ยจริงๆแล้วมันก็กระทำตรง ข้างล่างตรงนี้ถูกไหมตรงผิวสัมผัสข้างล่างเนี่ยมันก็อยู่ข้างนอกกรอบสีแดงดังนั้นแรง N ก็เป็นจัดว่าเป็นแรงภายนอก นะพอเราเขียนแรงภายนอกกระทำครบหมดแล้วนะครับก็เราก็จะมาตั้งสมการตามกฎของนิวตันตามแนวแกน x กับตามแนวแกน y เริ่มที่แกน x ก่อนแกน x เนี่ย วัตถุมีความเร่งไหมมีนะเพราะเราต้องการจะหาความเร่งถูกไหมดังนั้นเราตั้งสมการว่าอะไรครับก็ซิกมา F เท่ากับ ma แต่ทีนี้เนี่ยก่อนจะแทนค่านะ F กับ A เป็นปริมาณเวกเตอร์ดังนั้นต้องกำหนดเครื่องหมายบวกลบแทนทิศทางนะครับยกตัวอย่างเช่นให้ขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบก็เรามาแทนค่ากันเลยเรามาแทนไอ้ซิกมา F ก่อน ในแนวแกน x มันมีแรงอะไรบ้างล่ะก็มีแรง20นิวตันกับ8นิวตันถูกไหม20มาทางขวาก็เป็นบวกส่วน8มาทางซ้ายก็เป็นติดลบ เท่ากับ m m มวลก็คือ4แล้วก็ a ความเร่งที่เราอยากรู้ก็ติดเอาไว้แบบนี้ คำนวณได้เลยนะ20ลบ8เหลือ12เท่ากับ 4a นะครับย้าย4ลงมาหารนะครับแล้วกลับข้างสมการจะได้ a เท่ากับ3เมตรต่อวินาทียกกำลัง2ได้แล้วความเร่งที่เราคำนวณออกมาเนี่ยมีเครื่องหมายเป็นบวกแปลว่ามันมีทิศทางไปทางขวาหรือ มันไปทางแกนบวก x นะครับนะอย่างความเร่งเนี่ยที่เราคำนวณเนี่ยมีทิศมาทางขวาแบบนี้ นะแล้วก็มีขนาดเท่ากับ3เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ต่อมาก็คำนวณตามแนวแกน y ในแนวแกน y เนี่ยน้องคิดว่าวัตถุเนี่ยมันเคลื่อนที่ขึ้นหรือลงไหม คำตอบคือมันไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นลงในแนวแกน y นะแต่มันเคลื่อนที่ในแนวแกน x ถูกไหมมันไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นลงในแนวแกน y ดังนั้นบนแนวแกน y เนี่ยวัตถุไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นหรือลงนะครับ นะถ้าวัตถุในแนวแกน y ไม่เคลื่อนที่ตั้งสมการได้ว่าอะไรก็ซิกมา f เท่ากับ0เนาะถ้าจะทำตรงๆเลยนะก็กำหนดเครื่องหมายบวกลบแทนทิศทางนะยกตัวอย่างเช่นให้ขึ้นเป็นบวกลงเป็นลบ มาแทนค่าเจ้าซิกมา f นะครับแรงในแนวแกน y มี2แรงคือ n กับ40ถูกไหม n ทิศขึ้นเป็นบวกก็แทนลงไป40ทิศลงเป็นลบก็ลบ40เท่ากับ0ดังนั้น ย้ายข้างสมการจะได้ n มีขนาดมีค่าเท่ากับ40นิวตัน เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือแรงปฏิกิริยาตั้งฉากของข้อนี้ อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าใครไม่ต้องการที่จะมานั่งแทนค่าเครื่องหมายบวกลบอย่างนี้เนี่ยในกรณีซิกมา f เท่ากับ0เราสามารถบอกได้ใช่ไหมว่าขนาดของแรงทั้งหมดที่กระทำในทิศขึ้นจะต้องมีค่าเท่ากับขนาดของแรงทั้งหมดที่กระทำในทิศลง ก็ดูสิแรงที่กระทำในทิศขึ้นมีขนาดเท่าไหร่ล่ะมีอยู่แรงเดียวคือ n ถูกไหมมันก็จะได้ n นี่มา เท่ากับขนาดของแรงที่กระทำในทิศลงก็คือ40ก็จะได้40ก้อนนี้มาเลยนะดังนั้นถ้าตั้งสมการแบบข้างล่างอันนี้ก็จะได้คำตอบเร็วนิดหนึ่งนะครับ ตัวอย่างโจทย์ข้อถัดมาก็มีวัตถุมวล2กิโลกรัมเนี่ยวางอยู่บนพื้นลื่น วัตถุก้อนนี้ถูกแรง20นิวตันกดลงนะครับแรง20นิวตันทำมุม37องศากับแนวระดับ โจทย์อยากรู้ว่าวัตถุมวล2กิโลกรัมเนี่ยจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง a ขนาดเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็อยากจะให้เราหาแรงปฏิกิริยาตั้งฉากที่กระทำต่อวัตถุมวล2กิโลกรัมนี้ด้วย โอเคขั้นตอนแรกเราต้องมาดูก่อนว่าเราต้องการจะหาความเร่งของมวลก้อนไหนคำตอบคือเราต้องการจะหาความเร่งของมวล2กิโลกรัมถูกไหมดังนั้นเนี่ยเราจะกำหนดให้มวล2กิโลกรัมเนี่ยเป็นระบบ นะก็เลยตีกรอบนะครับตีกรอบสีแดงรอบมวล2กิโลกรัมเลยนะ ขั้นตอนถัดมาเราจะเขียนแรงภายนอกทั้งหมดที่กระทำต่อมวล2กิโลกรัมมีแรงอะไรบ้างล่ะมีแรงน้ำหนักนะครับ ที่โลกดูดนะก็จะมีน้ำหนักทิศลงแบบนี้ ขนาดเท่ากับ20นิวตันต่อมาก็จะมีแรง N ทิศขึ้นแบบนี้ นะ โอเคเราเขียนแรงภายนอกที่กระทำต่อระบบข้อนี้หมดแล้วนะครับขั้นตอนถัดมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งสมการตามแนวแกน x กับตามแนวแกน y แต่ก่อนตั้งเนี่ยเราจะต้องมาดูก่อนว่าแรงทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในแนวแกน x กับแกน y หรือยัง N กับ mg ตรงนี้อยู่ในแนวแกน y แล้วไม่มีปัญหาไอ้ที่มีปัญหาคือ20นิวตันเดี๋ยวเราจะต้องแตกแรง20นิวตันให้เข้าสู่แนวแกน x กับแกน y ก่อน เอาแตกแรงเป็นไหม20นิวตันชี้ลงแบบนี้เวลาแตกนะครับมันจะมีแรงหนึ่งชี้มาทางขวาแล้วก็จะมีแรงหนึ่งชี้ลงไอ้แรงที่ชี้มาทางขวาเนี่ยมันอยู่ใกล้มุมก็ตรงนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับ20 cos 37ใกล้เป็น cos เนาะส่วนแรงที่อยู่ไกลมุมตรงนี้ก็จะเป็น20 sin 37 โอเคทีนี้เนี่ยก่อนที่จะไปตั้งสมการเดี๋ยวเรามาแอบคำนวณก่อนว่าไอ้20 cos 37 กับ20 sin 37เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเอาไอ้20 cos 37 ก่อน20 cos 37 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็เท่ากับ20นะคูณกับ cos 37 ก็คือ4ส่วน5คำนวณออกมาจะมีค่าเท่ากับ16นิวตันนะครับนะ เนื่องจากว่าภาพตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างรกนิดนึงนะพี่ก็จะเขียนวัตถุออกมาใหม่นะเขียนเฉพาะ เจ้าวัตถุมวล2กิโลกรัมนะครับเนี่ยมีแรง N กับแรง20เนาะแล้วก็ไอแรง20นิวตันตรงนี้พอแตกออกมาแล้วเนี่ยก็เสมือนกับว่ามันหายไปนะครับเหลืออยู่แรงเหลือแค่แรงชี้มาทางขวากับแรงชี้ลง แรงชี้มาทางขวาเนี่ยขนาดเท่ากับ20 cos 37หรือที่คำนวณออกมาได้16นิวตัน ต่อมาก็มาหา20 sin 37 20 sin 37ก็เท่ากับ20คูณ3ส่วน5คูณออกมาได้12นิวตันนะดังนั้นแรงที่ชี้ลงตรงนี้มีขนาดเท่ากับ12นิวตัน ต่อมาก็ตั้งสมการตามกฎของนิวตันเอาตรงแนวแกน x ก่อนละกันนะอยากจะคำนวณหาความเร่งถูกไหมในแนวแกน x ก็ตั้งสมการว่าซิกมา F เท่ากับ ma อ้าวพี่ลืมหัวลูกศรนะครับช่วยเขียนหัวลูกศรข้างบน a ตรงนี้นิดหนึ่งนะ โอเคก็ก่อนแทนค่ากำหนดเครื่องหมายบวกลบแทนทิศทางนิดนึงเช่นให้ทิศขวาเป็นบวกแล้วก็ทิศซ้ายเป็นลบ นะครับก็มาแทนค่าเจ้าซิกมา F ตรงนี้ ในแนวแกน x มีแรงอะไรบ้างล่ะก็มีแรง16นิวตันอันเดียวชี้มาทางขวาดังนั้นก็เป็น16เท่ากับ m m คือ2 a คืออยากรู้ก็ใส่ a ลงไปนะก็หา a ออกมานะครับจะมีค่าเท่ากับ8เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ความเร่งที่เราคำนวณมาได้มีเครื่องหมายเป็นบวกนะเป็นบวกแปลว่ามีทิศทางมาทางด้านขวามือนั่นเองนะหรือชี้ไปทางแกนบวก x นะดังนั้นนะครับข้อนี้เนี่ยมวล2กิโลกรัมเคลื่อนที่เนี่ยมีความเร่งมาทางด้านขวามือแบบนี้ ส่วนความเร่งในขนาดเท่ากับ8เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ต่อมาก็มาคำนวณบนแนวแกน y มาดูลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุนะวัตถุเนี่ยถูกแรงกดลงแบบนี้เนี่ยแน่นอนนะครับมันจะถลายไปตามพื้นเนี่ยมาทางด้านขวา นะแต่ว่าถามว่ามันเคลื่อนที่ไหมมันเคลื่อนที่มาทางด้านขวาก็จริงแต่ในแนวแกน y เนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นหรือลงนะครับ ดังนั้นในแนวแกน y เนี่ยตามแนวแกน y เนี่ยวัตถุไม่ได้เคลื่อนที่นะ ดังนั้นถ้าในแนวแกน y มันไม่เคลื่อนที่ก็ตั้งสมการได้ว่าซิกมา f เท่ากับ0นะถ้าทำตรงๆนะครับก็กำหนดเครื่องหมายบวกลบแทนทิศทางเช่นให้ขึ้นเป็นบวกลงเป็นลบ ต่อมาก็มาแทนค่านะซิกมา f นี่คือแรงทั้งหมดในแนวแกน y นะมีแรงอะไรบ้างล่ะก็มีแรง n ทิศขึ้นนะก็ n เป็นบวกนะครับมีแรงอะไรอีกครับมีแรง20กับ12ทิศลงถูกไหมนะดังนั้นนะครับ20ทิศลงก็เป็นลบ20ส่วน12ทิศลงก็เป็นลบ12เท่ากับ0ย้ายข้างนะครับก็จะได้ n มีค่าเท่ากับ32นิวตันเรียบร้อยนี่คือแรงปฏิกิริยาตั้งฉาก นะ แรงที่เราคำนวณออกมาได้อันนี้นะครับก็มี ทิศขึ้นขนาดเท่ากับ32นิวตัน ส่วนถ้าใครต้องการอยากจะลัดนะก็สามารถตั้งสมการได้ว่าขนาดของแรงทั้งหมดที่กระทำในทิศขึ้นเท่ากับขนาดของแรงทั้งหมดที่กระทำในทิศลง ไหนลองดูซิถ้าตั้งสมการแบบนี้จะแทนค่ายังไงครับขนาดของแรงที่กระทำในทิศขึ้นก็มีแรงอะไรบ้างล่ะมีแค่แรง N ถูกไหมก็เขียน N ลงไปเท่ากับขนาดของแรงที่กระทำในทิศลงแรงที่กระทำในทิศลงมี2อันคือ20กับ12น้องก็เอา20กับ12เนี่ยมาบวกกันบวกกันก็จะได้32นะก็พี่คิดว่ามันเร็วกว่าแบบข้างบนนะครับ โจทย์ข้อถัดไปโจทย์ข้อนี้บอกว่ามีกล่องใบหนึ่งมวล2กิโลกรัมแล้วก็ตรงนี้มีกำแพงอยู่กำแพงเป็นกำแพงลื่น โจทย์บอกว่าเขาออกแรงกดกล่องขนาด100นิวตันโดยแรง100นิวตันเนี่ยทำมุม60องศากับแนวดิ่งนะครับ โจทย์อยากจะให้เราหาแรงปฏิกิริยาตั้งฉากที่กระทำต่อกล่องแล้วก็อยากจะให้เราหาความเร่งที่เกิดขึ้นกับกล่องว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะ ก็สำหรับโจทย์ข้อนี้เราต้องการที่จะ หาความเร่งของกล่องถูกไหมดังนั้นเราจะให้กล่องเนี่ยเป็นระบบของเรานะครับงั้นเดี๋ยวพี่ตีกรอบระบบก่อนนะให้กล่องอันนี้เป็นระบบ กรอบสีเหลืองอันนี้นะ โอเคต่อมาเราก็จะใส่แรงภายนอกทั้งหมดที่กระทำต่อ ระบบของเราแรงตอนนี้ที่เราเรียนกันมีอยู่2แรงก็คือมี mg กับแรง N ถูกไหม แรง mg ทิศไหนครับ แรง mg ก็มี ทิศลงแบบนี้นะ ขนาดเท่าไหร่ล่ะก็เอามวลของมันคูณกับ g ก็คือ2คูณกับ10ได้20นิวตันนะ แรง mg เนี่ยคือแรงที่โลกดึงดูดวัตถุโลกเนี่ยมันอยู่ภายนอกกรอบอันนี้ดังนั้นแรงน้ำหนักเนี่ยเป็นแรงภายนอกนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นะเอาต่อมาแรง N แรง N กระทำตรงไหนของวัตถุตรงผิวสัมผัสเนาะผิวสัมผัสอยู่ตรงไหนครับผิวสัมผัสระหว่างวัตถุกับกำแพงมันคือตรงนี้ถูกไหมเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้นะ ดังนั้นนะครับแรง N ก็มีทิศตั้งฉากกับผิวสัมผัสนะพุ่งเข้าหาวัตถุที่เราสนใจ แบบนี้ นะ แรง N ก็เป็นแรงภายนอกนะเพราะว่าแรง N เนี่ยมันกระทำจริงๆแล้วมันกระทำตรงนี้ของกล่องถูกไหมเนี่ยมันอยู่ข้างนอกกรอบนะ โอเคเรียบร้อยแล้วต่อมานะครับก็ก่อนที่เราจะไปคำนวณเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการ ต้องทำแรงทั้งหมดนะให้เข้าสู่ในแนวแกน x กับในแนวแกน y ตรงนี้แรง N อยู่ในแนวแกน x แล้วไม่ต้องมายุ่งกับมัน20นิวตันอยู่ในแนวแกน y ไม่ต้องยุ่งกับมันมีแรง100นิวตันที่เราจะต้องจัดการเดี๋ยวเราจะต้องทำการแตกแรงนี้เนาะนะภาพตรงนี้มันรกนิดนึงนะพี่วาดภาพใหม่แล้วกันวาดกล่องขึ้นมาใหม่ นะกล่องใบนี้มีแรง20นิวตันกระทำทิศลงแบบนี้ นะแล้วก็มีแรง N แรง N ตรงนี้ ขอย้ายมาเขียนตรงนี้แล้วกันเพราะว่ามันดูง่ายดีนะสำหรับภาพนี้โอเคแตกแรง100นิวตัน100นิวตันเวลาแตกแล้วจะมีทิศไปทางไหนบ้างก็จะมีทิศพุ่งมาทางขวา แบบนี้1อัน แล้วก็มีทิศพุ่งขึ้นแบบนี้1อันนะครับ อันที่มีทิศพุ่งขึ้นตรงนี้แนวเนี้ยมันอยู่ใกล้มุม60ดังนั้นแนวนี้มีขนาดเท่ากับ100 cos 60 100 cos 60องศาส่วนอันนี้อยู่ไกลมุมก็เป็น100 ไซน์60องศา โอเคมาคิดเลขกันนิดหนึ่งนะ cos 60คือเท่าไหร่ cos 60คือ1/2ดังนั้น100คูณ cos 60ก็คือ100คูณ1/2เนาะ มีค่าเท่ากับ50นิวตันนะครับแรงนี้นะส่วนแรงนี้คือ100ไซน์60ก็เป็นอะไร100ไซน์60คือรูท3/2นะหรือคิดเลขออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ50รูท3เรียบร้อยตอนนี้เรา ใส่แรงกระทำทั้งหมดเรียบร้อยแล้วแตกแรงเรียบร้อยแล้วด้วยนะต่อมาเดี๋ยวเราจะตั้งสมการตามกฎของนิวตันตามแนวแกน x กับตามแนวแกน y โอเคเดี๋ยวเรามาดูแนวแกน x ก่อนแล้วกันนะทีนี้เวลาจะตั้งสมการเราก็ต้องมาดูว่าวัตถุหรือระบบที่เราสนใจเนี่ยมันเคลื่อนที่ยังไงนะครับจินตนาการนะเราออกแรงผลักถูกไหมโจทย์บอกว่าพบว่าวัตถุเนี่ยมันถลายขึ้นไปตามกำแพงเนี่ย ในแนวดิ่งแบบนี้ถลายขึ้นไปนะคำถามเนี่ยคือมันถลายมันเคลื่อนที่ก็จริงแต่ในแนวแกน x เนี่ยมันเคลื่อนที่ไปมาในแนวแกน x ไหมคำตอบคือในแนวแกน x มันไม่เคลื่อนที่ดังนั้นตั้งสมการในแนวแกน x ได้ว่าซิกมา f เท่ากับอะไรซิกมา f เท่ากับ0เนาะหรือ ขนาดของแรงที่กระทำมาทางซ้ายจะต้องเท่ากับขนาดของแรงที่กระทำมาทางขวานะขนาดของแรงที่กระทำมาทางซ้ายคือ n จะต้องเท่ากับขนาดของแรงที่กระทำมาทางขวาคือ100 ไซน์60หรือ50รูท3นิวตันนั่นเอง เรียบร้อย นะครับในแนวแกน x ต่อมาในแนวแกน y เนี่ยเอาวัตถุมันเคลื่อนที่ในแนวแกน y เนาะตั้งสมการอะไรดีก็ตั้งสมการซิกมา f เท่ากับ ma เพราะเราต้องการจะหาความเร่งถูกไหม นะอย่าลืมนะก่อนแทนค่า F กับ A เป็นปริมาณเวกเตอร์จะต้องกำหนดเครื่องหมายบวกลบแทนทิศทางนะครับยกตัวอย่างเช่นพี่ข้อนี้ให้ขึ้นเป็นบวกนะให้ลงเนี่ยติดลบมาแทนค่าซิกมา F ในแนวแกน y ก่อนในแนวแกน y มีแรงอยู่แค่2แรงคือแรงนี้กับแรงนี้ถูกไหมเอาแรงนี้ก่อนละกันแรงนี้ทิศขึ้นขนาดเท่ากับ50ดังนั้นไอ้แรงนี้เป็นบวก 50 ต่อมาแรง 20 เนี่ยมันทิศลงก็เป็นลบ 20เราแทนซิกมา F เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเท่ากับ m มวลของมันคือเท่าไหร่ครับ 2 กิโลกรัม คูณกับความเร่งที่เราอยากรู้ a ก็แทนค่า a ลงไปเลยนะ 50 ลบ 20 เหลือเท่าไหร่ 30 เท่ากับ 2a ดังนั้น a มีขนาดเท่ากับ 15 หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ค่าที่เราคำนวณออกมาได้มีค่าเป็นบวก เป็นบวกแปลว่าวัตถุมีแปลว่าความเร่งมีทิศไหนครับ เป็นบวกทิศขึ้นนะ ดังนั้นเนี่ยความเร่งที่เกิดขึ้นบนวัตถุก้อนนี้ก็มีทิศขึ้นแบบนี้ A เนี่ยทิศขึ้นแบบนี้ ขนาดของมันคือ 15 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง น้องๆ คนไหนสนใจได้รับการแจ้งเตือนอัปเดตวิดีโอใหม่ๆผ่านทางไลน์สามารถแอดไลน์พี่มาได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์บอกพี่ด้วยนะว่าขอเข้าไลน์กลุ่มนะครับ
สติกเกอร์สรุปสูตรฟิสิกส์พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ ช่วยให้น้องๆมีสูตรพร้อมใช้ อ่านทบทวนได้สะดวก หรือจะส่งไปให้เพื่อนๆก็ง่าย ดาวน์โหลดเลยที่ Line Store
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ